ความสวยความเนียนยังเหมือนเดิมเลยเพราะอะไรวะ
อ่ะ
อ๋อคุณมีตัวช่วยใช่ไหมล่ะ
ไม่เราว่าสวยขึ้นด้วยช่วงเนี้ย
เขามีตัว
ใช่
สวยเออสวยขึ้นสวย
ช่วย
เอวบางเอว
ขึ้น
เนอะ
เขามีตัวช่วยแปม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 จิแปมแปมแปมจิแปม
ปี๊ดลืม
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มี่ก็แบบ enjoy eating
ดูหน้ามัน
ครับ
แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่กินกับพี่เป๊กบ่อย พี่เป๊กสัญชัยแล้วเลยลองคิดกันว่าแบบเอ้ยเราจะทำแบบอาหารเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งดีไหมมันก็เป็นคนสนุกเวลาเราเจอเพื่อนแล้วก็มันปฏิเสธไม่ได้ เราตามใจปากตัวเองเราอยากกินอะไรเราก็กินเรารู้สึกว่าเรามีความสุขก็คนชอบดื่ม ชอบกิน
ปาเต้
แล้วเราก็ทำรายการอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็มันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นก็เริ่มรู้สึกว่าก็ช่างมันเถอะก็ยังไงฉันก็มีคนรักอยู่แล้ว
enjoy มีผัวแล้ว
จนกระทั่งแบบมันเริ่มถึงเวลาที่แบบเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วเราไม่ happy กับตัวเอง
ไม่มั่นใจละ
ปิน
แล้วเราเริ่มแบบเหวี่ยง
เหวี่ยงผัว
โดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนแบบ
อ่า
ไม่มีอะไรใส่คือแบบไม่แบบรู้สึกไม่สวยคนเราพอรู้สึกไม่สวยอ่ะมันจะเหวี่ยงก็เลยรู้สึกว่าลองดูสักตั้งอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้คืออยากจะบอกว่าเราต้องใส่ใจตัวเองแล้วมี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะส่องกระจกแล้วแบบรู้สึก
รู้สึกไหม
happy กับตัวเองอยากใส่เสื้อผ้าแล้วแบบฉันมั่นใจไม่ใช่ใส่เสื้อผ้าเพื่อเอาใจสามีไม่ใช่ใส่เสื้อผ้าแล้วแบบเอ้ยเราต้องมีความสุขกับตัวเราเองถึงแม้ว่าเราจะแบบอายุมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ เอมี่ ดับเบิ้ลเอส คือสารสกัดหลักของเขาคือ Apple Cider Vinegar นอกจาก Apple Cider Vinegar มันจะมี Artichoke Dandelion Lemon Balm ขมิ้นชัน
พี่อยากได้กินยากไหมเนี่ยกินยังไง
มันเป็นเม็ดหนึ่งกล่องนะคะมันก็คือแกะออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีทั้งหมด10แคปซูลวันละ1เม็ดก่อนอาหารเช้าก็คือแค่นั้นเลยแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเรากินแป๊บเดียวเราอิ่มแล้วอ่ะอันนี้คือมี่กินมาประมาณ6เดือนแล้วจะบอกให้นะคะทุกคนว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเสื้อผ้าที่มันอยู่เต็ม
เพราะว่า
ในตู้เสื้อผ้า
ตู้ไปหมดเลยอ่ะคือใส่ไม่ได้แล้วอ่ะแต่ตอนนี้ใส่ได้แล้วจ้า
อืม นี
เลิศ
่
ไม่ได้ขิงนะคะ
เขาทั้งคุมอาหารออกกำลังกาย
คือจะบอกว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยคือเราจะต้องทานอาหารหลากหลายให้มันครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือจะต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยถ้าใครสนใจนะคะแล้วอยากจะแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ลองดูที่
อืม
เอมี่ ดับเบิ้ลเอส ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะซื้อ3กล่องปุ๊บจะได้ไปเลย อีก3กล่องซื้อ3แถม3เท่ากับว่าคุณซื้อ3กล่องเนี่ยคุณได้6กล่องจากราคา 4,140 จะเหลือแค่ 1,990 บาทนะคะ
คุ้มมาก
ตัวนี้คือแบบ60 วันก็2เดือนตกเพียงวันละ33 บาทซึ่งมันคุ้มมากนะคะ